สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 0813570422
ขอเชิญร่วมทำบุญจัดตั้งกองทุนบุญ สร้างพิพิธภัณฑ์บารมีหลวงปู่ทิม ตำนานกำเนิดพระผงพรายกุมารที่จังหวัดระยอง โดยร่วมบุญบูชาพระขุนแผน ผงพรายกุมารปี 10 ถึงปี 18 หลวงปู่ทิม บูชาองค์ละ 5,000 ถึง 10,000 บาท แล้วแต่ความสวยงาม หรือร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลอื่น ๆ ที่มีของกรุจาเมง ลูกชายบุญธรรมหลวงปู่ทิม สนใจร่วมทำบุญ ติดต่อได้ที่สุรินทร์เดชอุดม อาจารย์นวะ ลูกชายจาเมง โทร 092 576 4893 บก.ใหญ่สยามชน โทร 065 743 1348 อาจารย์ทัศน์พระสมุทร โทร 093 460 4666
เริ่มแล้ว 1 กรกฎา เปิดป่าพิชิตลานสนอุทยานแห่งชาติภูสอยดาว เพื่อประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ในแหล่งท่องเที่ยว กิจกรรมทางการท่องเที่ยวในช่วง Green Season ของจังหวัดอุตรดิตถ์ ผ่านจุดขายกีฬาเชิงผจญภัย เพื่อท่องเที่ยว การเดินป่าพิชิตลานสน ระยะทาง 6.5 กิโลเมตร ณ อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว จังหวัดอุตรดิตถ์ นายศิริวัฒน์ บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ นางหทัยกาญจน์ อิภิชาติ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุตรดิตถ์ นางสาวภัททิรา คำอภิวงศ์ รองผู้อำนวยการ ททท.สำนักงานแพร่ ศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์ นายฟารุต ใจทัศกุล หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูสอยดาว ให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวชุดแรก เดินทางมาจากหลากหลายภูมิภาคทั่วไทย อาทิ จังหวัดพัทลุง จังหวัดนครพนม จังหวัดพะเยา กรุงเทพมหานคร พร้อมมอบของที่ระลึก หมวก Amazing Thailand สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาร่วมกิจกรรมเปิดฤดูกาลภูสอยดาวในครั้งนี้ อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวมีพื้นที่ครอบคลุมอยู่ในท้องที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าน้ำปาด ท้องที่ตำบลม่วงเจ็ดต้น ตำบลนาขุม ตำบลบ้านโคก อำเภอบ้านโคก ตำบลห้วยมุ่น อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ ตำบลบ่อภาค อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก เป็นพื้นที่ที่มีสภาพป่าค่อนข้างสมบูรณ์ ปกคลุมไปด้วยป่าธรรมชาติที่สวยงาม เป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร ยอดสูงสุดของภูสอยดาวสูงจากระดับน้ำทะเล 2,102 เมตร ซึ่งสูงเป็นอันดับ 4 ของประเทศไทย อุทยานแห่งนี้มีจุดเด่นที่น่าสนใจ และเป็นที่ดึงดูดใจของนักท่องเที่ยวได้แก่ น้ำตกภูสอยดาว เป็นน้ำตก 5 ชั้น และการผจญภัยขึ้นสู่ลานสน3ใบอันสวยงาม มีเนื้อที่กว้างประมาณ 1,000 ไร่ มีความสวยงามมาก มีถนนลาดยางเข้าถึงพื้นที่ ทำให้สะดวกสบายในการเดินทางพักผ่อนหย่อนใจ อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว มีเนื้อที่ 125,110 ไร่ หรือ 200.18 ตารางกิโลเมตร เป็นอุทยานที่มีความสวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย
วันนี้ ออกมาเชิญชวนนะครับให้พี่น้อง นักท่องเที่ยวต่างๆสายธรรมชาติได้มา ขึ้นภูสอยดาวซึ่งวันนี้วันที่1 กรกฎาคมเป็นวันเปิดภูสอยดาวให้ทุกท่านได้มาเยี่ยมชม ภูสอยดาวมีอะไรดีนั้นนะครับก็อันที่หนึ่งนะครับอยู่ บนยอดดอยที่สูง1 ใน 4ของประเทศไทยนะอันนี้ก็สิ่งที่น่ามาเยือน 2ในสภาพภูมิอากาศที่จะได้รับความชุ่มฉ่ำเย็นสบายนะครับในบริเวณลานสนนอกจากนี้ที่พลาดไม่ได้ก็คือ ชมดอกหงอนพญานาคนะครับอันนี้ที่เป็นสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดอุตรดิตถ์และของภูสอยดาว ซึ่งช่วงที่ดอกจะบานนะครับบานมากที่สุดก็คือตั้งแต่เดือน สิงหาถึงกันยา แต่ในช่วงกรกฎาคมก็มีบานแล้วนะครับบางส่วนแต่ถ้าจะ ชมที่เป็นทุ่งดอกหงอนพญานาคได้เลยเนี่ยก็สิงหา กันยานะท่านจะได้เตรียมวางแผนการท่องเที่ยวมาขึ้นภูสอยดาวและอยากรู้ว่าจะสอยดาวได้
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
อย่างไรก็ต้องมา
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 093 460 4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน